อ่าสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ ซี ที อาร์ Contract Reality นะครับผมก็มาที่ Mission สามนะครับพอดีไม่ได้อัพตอนนั้นเราก็มาเลือกปืนก่อนเลยว่าเราจะเอาปืนอะไรกันบ้างเอาก๊อกไปดีกว่าเนาะ วันนี้ผมอาวุธใหญ่ไม่จำเป็นครับเราชำนาญแล้วไป เอาปืนเก็บเสียงไปนะครับอันนี้โอเคครับผม ประมาณนี้นะครับเอาอะไรดีวะ โอเคนะครับเรากินเกียร์หน่อยก็ถือ sniper ไปด้วยดีกว่า เพื่อความเมฟนะครับผมไป ไปกันเลยเราจะรีบจบรีบภารกิจของเรานั้นก็ ค่ายนี่นะครับผมแล้วก็
Hello forty-seven, Diana here.
ไอ้นี่นะครับสักอย่างเลยนะครับไปช่างมันเถอะ โอเคครับมา ถือนี่ไปนะครับ โอเคไปเราไปกันเลย อยู่ไหนวะ เราต้องรีบภารกิจนะครับผมแข่งกับเวลา เวลาและนาทีไม่เคยที่จะรอใครนะครับผม โอเคไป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  รีบไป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  หาเอ้ยหาเอ้ย โอเคนะครับ อ่าทุกอย่างปกติดีนะครับเรารีบไปกันอยู่นะครับ ฮ่าเย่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 แต่ดีดาดีดาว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  โอเคนะครับเราเรามีศัตรูเต็มเลยนะครับตอนนี้ต้อง ระวังนะครับผมอย่าเพิ่งชักแม็กนะครับอย่าเพิ่งชักนะครับเดี๋ยวใจเย็นครับเดี๋ยวแตกเอาไม่ใช่นะครับ อันนั้นนั้นนั่นไงครับโอเคครับ โอเคนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นวะ โอเคครับหายไปแล้ว แม่งเอ้ยโอเคนะครับ ตายแล้วนะครับผม เพื่อนเพื่อนมันก็จะเข้ามาช่วยนะโอ้ย เฮ้ยมันตายยากจังวะเฮ้ย โอเคนะครับทิ้งปืนไปครับจากนั้นก็หยิบ sniper rifle ของเรามานะครับผม หยิบมาสิ เฮ้ยหยิบไม่ได้วะ เฮ้ย มี sniper rifle อ่าโอเคนะครับ เราเป็น agent สี่เจ็ดใช่ไหมครับเราก็มีความชำนาญสูงอะไรประมาณนั้นนะครับ เราก็ต้องหาเก็บศัตรูรอบๆข้างให้หมดก่อน แล้วจากนั้นค่อยๆอุ้ยอุ้ย แค่ใครยิงกูวะ เฮ้ย เฮ้ย อุ้มนะครับผมเก็บสองนะครับ อ๋ออ๋อนี่นี่นี่ครับ ว่าใคร โอ้โหโอเคนะครับผม มามึง ดึบ อ้งนะครับเสียดายแล้วนะครับผม อ้งนะครับ ลงไปนอนกันเลยทีเดียวนะครับ อ้งนะครับผมโอเค ครับ เป็นยังไงบ้างแล้ว ต้องสนใจครับเรารีบไปนะครับผม อ่ะไป หยิบ เอ เค มาครับเพื่อความปลอดภัยของเรา เพื่อความเงียบนะครับผมเอาเลยครับ มีเท่าไหร่ใส่หมดเลยครับผม ไปหมดแล้ว ยิงปืนไหมครับ ต้องสนใจนะครับผม แล้วเข้ามาในห้องนะครับที่อยู่ในตัวเรือนะครับผมก็หยิบระเบิดตุ้มๆดุมๆเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่เขาจิกกะลุอะไรสักอย่างเราไม่เข้าใจ อ่าฮะมาแล้ว เราเออใช่เราเพิ่งไปฆ่าไอ้หลุยตาลิบันนะครับนี่นี่ไว้ไว้ก่อนนะเอาไอ้นี่ก่อนครับ
Hello forty-seven.
แล้วแต่นะครับใครจะใช้วิธีไหนอะไรยังไงก็ทำได้คล้ายๆกันหมดเลยนะครับ โอเคครับ เรามาในเจนเดอะเจนเสียเสียบจัดอยู่แล้ว ตัวเข้าไปยิงโอเคครับผม จากนั้นก็ pick up master key มาครับแล้วก็เปลี่ยนอะไรสักอย่างไม่ต้องให้มัน รีบไปนะครับผมเรา ต้องทำเวลานะครับ เพราะว่า channel ผมนั้นยังอัดได้ไม่เยอะนะเท่าไหร่ <laughs> channel กูโคตรกากเลยเฮีย เอาเลยครับไปรีบไป ตืดตืดตืด ตืดตืดตืดโอเคนะครับเดินไปเลยนะครับไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นนะ แม่งเอ้ย ลมพัดเย็นดีเย็นหนึ่งคืนเลยไปเลยครับ หยิบ sniper rifle ของเรานะครับที่ทิ้งไว้เมื่อกี้ครับเพื่อเป็นการ เปิดทางอะไรสักอย่างประมาณนั้น ไม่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 โอเคนะครับข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็น บ้านของศัตรูนะครับเต็มเลยนะครับดูจากแผนแผนที่นะครับประมาณนี้นะครับโอเคไปรีบไปกันดีกว่า แต้วแต่ดีแต่ตีแต้วแต่ดีแต่ตีแต้ว แต่ดีแต่ดีเดวเอลโอเคนะครับเก็บเป็นหนึ่งลายแล้ว รู้ดีรู้ดี มาสิมาสิชอบชอบมาเยอะๆมาเยอะเรียงกันมา เก็บตายตาย ตายดิอย่างเงี้ย ชอบชอบอย่างเงี้ยมาสิมา กระสุนยิงเจาะเกาะรู้ไหม มันกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะอ่ะอ่ะใครมาครับเฮ้ยโอ้โห เรามันระดับปากกาแล้วเอ้ยเอ้ย ใครอีกวะมีนะ โอเคนะครับแล้วก็ เคลียร์พื้นที่กันแล้วนะครับเราจะมีศัตรูอยู่ที่ตรงนี้ครับเรือดำน้ำนะครับผม มา เรามาดูกันว่ามันยิงอยู่ตรงไหนนะครับเรารีบกระโดดลงไปเลยนะครับ โอ้โหลื่นกันเลยทีเดียวนะครับ นี่คงเป็นซากปรักหักพังจากสมัยสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับผม แม่งระเบิดกันขี้แตกขี้แตกกันเลยทีเดียวนะครับ เป้งนะครับ แล้วก็เป้ง โอเคนะครับอ่ะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คาดว่าจะมีศัตรูอีกนะครับ ไม่ต้องห่วงครับเรามีปืนพร้อมนะครับ สามารถทำอะไรก็ได้แค่มีปืนนะแม่งโคตรเก่งเลย เด้อเด้อดิเด้อดิเด้อดิเด้อ เด้อดิเด้อดิเด้อเด้อดิเด้อแม่งเฮียยิงไม่ตายปืนโคตรเก่งเลยนะมันจะมีไอ้นี่อยู่ในนี้นะครับผม แป้ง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 เอ้ยเอ้ย คุณเห็นอะไรไหมเหลืองๆยิงดิ อ่าโอเคนะครับปืนก๊อกเรานั้น พิสเซลเดี๋ยวใช่ก๊อกว่าเออน่าจะก๊อกละมั้ง ฮะ วางระเบิดนะครับ อ้าวไม่ใช่สิต้องวางนี้ โอเคนะครับ วางดีวะ ตรงนี้ด้วยหรือเปล่าวะไม่แน่ใจวะ ตรงนี้น่าจะวางด้วยนะ เปล่าวะไม่วางมั้งโอเคป่ะ คือการวางระเบิดของเรานั้นนี่ครับระเบิดเดี๋ยวเอาให้ดู อ่านี่ครับระเบิดของเราจะดืดๆสามอันนะครับผม อันแรกวางตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ วางสองข้างนี้ครับวางตรงนี้นะครับ รีบวางครับเราจะระเบิดเป็นโกโก้ครันกันแล้วนะครับ อ่ารีบวางไป เราจะไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ไปรีบไป แล้วก็วางนี้นะครับ อีกสักดอกหนึ่งแล้วก็ถอยนะครับ ตืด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  แม่งชนะกูไม่พูดปัญญาอ่อนเลยเฮ้ย ดีละ ทำเล่นๆทำนู่นนี่นั่นสนานกิ๊กกักเฮฮายามาตอยสมาดอยกุยกุย ไป ก็หลังจากที่เราวางระเบิดเสร็จแล้วเราก็จะทำการระเบิดเป็นโกโก้ครันนะครับ ดังตุ้มตามกันเลยทีเดียว ตืดตืดตืด แต่แต่แต่อะไรประมาณนี้นะครับ ดืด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  อ่าไม่ต้องสนใจนะครับศพจะเป็นอะไรยังไงแล้วก็ปล่อยมันไปครับ ไปวางยาวสบายกายเกย อ่ะเดินไปเลยนะครับ ฮะ ผมว่าที่เราเล่นเกมนี่มันก็แบบไม่ค่อยอะไรมากนะครับ จากนั้นเราก็เอ้ยใช่สิเราเหลืออีก mission หนึ่งนี่นะ เราต้องไปฆ่าไอ้หลุยตาลิบันนะครับ แล้วก็กดระเบิดทันที เราก็จะกดระเบิดเป็นกบครันนะครับ เรามาเขาดาวดีกว่า three two one เอ้ยไม่ใช่ดิ อะไรวะเขาดาว five four เอ้ยไม่ใช่ดิไม่กดไปเลยเฮีย โอ้มโอ้มระเบิดเป็นกุ๊กครันนะ แม่เจ้าขอคำให้ดูครับ เฮ้ยเหงาอ่ะเฮ้ยสวัสดีนะโอเคครับผมไม่เป็นไร อ่ะอาจจะเห็นศัตรูที่บนเรือนอะไรสักอย่างนะแต่เราไม่ต้องสนใจนะครับ เรามารับประกันกันแล้ว <sighs> กูเหนื่อย อีกภารกิจหนึ่งเราก็ต้อง ต้องอะไรต้องไปฆ่าไอ้หลุยตาลิบันอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ไปกันเลยดีกว่า ศัตรูอาจจะเยอะหน่อยนะครับหาทางฆ่ามันก็คงน่า เอ้ย ปืนกระสุนหมดยังวะ เฮียเหลือสองนัดสัตว์ แม่งทิ้งไปเลยเฮียเออ ไตไตดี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 ไตดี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  เอาแล้วนะครับ แม่เจ้าหลอนกันเลยทีเดียว ชักกระสุนให้พร้อมนะครับชักอะไรชักให้พร้อมนะครับ ชักไปเลยครับอ่าเราใกล้ถึงปากอุโมงค์กันแล้ว ปากอุโมงค์นะครับผมเฮ้ย เราจะเป็น ค่อยรอบเข้าไปข้างหลังนะครับไม่ค่า ควรใช้ปืนที่เก็บเสียงนะครับผมเพื่อ เราจะ ล่อความสนใจไปที่นี่นะครับ ไปดูเพื่อนดิเพื่อนมึงตายอ่ะ โอ้ยเหี้ย เราต้องเก็บก่อนนะครับว่า อ่ะเพื่อนเพื่อนตายเพื่อนตายเห็นกูวะไม่เห็นแล้วนะ อย่าอย่าเห็นอย่าเห็นกูเลยอย่าเห็นกูเลยอย่าเห็นกูเลย เฮ้ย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  อย่าเห็นดิเหี้ยกูไปฆ่าพี่มึงสัตว์ได้ไม่ อยู่ในสัตว์แม่ ครับภารกิจเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือก็ใส่ตีนหมาเครื่องบินนะครับผม เฮ้ยใส่ไปยังโจชิงเฉอ เยอะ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 อุ้ยแม่งยิงแม่งยิงกูแม่งยิงกูอ่ะ นี่มึงมึงอย่านะกูเป็น อย่าแม่โจชิงเฉอ อย่าแม่เข้าไปเด้ สัตว์สัตว์ไปแล้ว อย่า ในสุดแล้วก็มานะครับผมสวัสดีครับจบแล้วครับ